เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบครับว่าทำยังไงให้งานตัดเลเซอร์ที่เป็นงานตัดท่อแบบนี้ที่ต้องการความประณีตเพราะเป็นผลงานที่ต้องส่งมอบด้วยคุณค่าแห่งความประณีตบน Appearance นั้นทำราคาให้กับคุณได้ ในการตัดเลเซอร์นะครับทุกคนทราบดีว่าเราจะต้องมีเรื่องของการควบคุมปัจจัยสองอย่างด้วยกันนั่นคือหนึ่งการเจาะและสองการตัดนะครับในทั้งการเจาะและการตัดเนี่ยมีมีการควบคุมเรื่องของไฟตำแหน่งพิกัดและทิศทางในการตัดอย่างชัดเจน ในการตัดท่อเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ประณีตแบบนี้นะครับจำเป็นต้องพิจารณาสองส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกครับมาดูตรงนี้ครับว่า เลเซอร์ตัดท่อที่มีตัว perforate หรือว่ารูที่เจาะแบบนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องเลือก lead in ให้เหมาะสมครับ ถ้า lead in มากเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างในกรณีนี้ครับรูนี้คือรูสี่มิลลิเมตรนะครับถ้า lead in มากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะไป lead แล้วติดกับผนังอีกฝั่งด้านหนึ่ง มันจะทำให้เกิดความร้อนสะสมในอีกฝั่งด้านหนึ่งโดยไม่จำเป็น ในลักษณะการ piercing ของท่อหรือแผ่นก็ตามสำหรับเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ จังหวะที่ pierce นั้นจะเป็นจังหวะที่เครื่อง ทิ้งไฟลงมายังวัสดุนานที่สุดโอกาสเกิดผิวไหม้ก็มีมากที่สุดด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นการเลือก lead in ให้เหมาะสมนั้นเป็นสิ่งสำคัญนี่คือข้อที่หนึ่งเราทำตัวอย่างมาให้ดูสองชิ้น ในชิ้นที่อยู่ในมือผมนี้ครับมี lead in ที่แตกต่างกัน ชิ้นทางขวากับชิ้นทางซ้ายนะครับเป็นวัสดุตัวเดียวกันไฟเท่ากันแต่ lead in ไม่เท่ากันครับ ตัวทางซ้ายมือเนี่ย เส้น lead in ที่เจาะอยู่ในรูเมื่อกี้สมมุติว่าเป็นรูของสี่มิลลิเมตร ตัวนี้ lead in เพียงแค่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นแต่ด้านขวามือนี่ lead in สามมิลลิเมตร จะเห็นได้ว่า ลักษณะของความยาวเส้น lead in จะส่งผลกระทบโดยตรงกับคุณภาพของรูเพราะถ้า lead in ยาวเกินนะครับ ไปแตะอีกฝั่งหนึ่งของชิ้นงานที่จะต้องเจาะมันจะทำให้เกิดความร้อนสะสม นะครับในกรณีเดียวกันถ้า lead in สั้นเกินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความร้อนสะสมจะกลับเข้าไปสู่ของผนังการตัดอีกฝั่งหนึ่งฉะนั้นในข้อที่หนึ่งครับกฎเหล็กครับของการตัดงานที่มีคุณภาพ ข้อที่หนึ่ง กำหนดระยะ lead in ให้ชัดเจนนะครับกำหนดเรื่องของค่าพารามิเตอร์ของ lead in ให้ชัดเจนในการเจาะรูทุกครั้ง นี่คือตัวอย่างของการพิจารณาเรื่องคุณภาพในการเจาะ lead in สำหรับงานคุณภาพเราก็จะได้งานผิวที่สวยแบบนี้ตามค่าพารามิเตอร์ที่เครื่องเซตนะครับจะเห็นได้ว่าการตัดงานสแตนเลสที่เป็นงานฟิลเตอร์งานประกอบอุปกรณ์ที่มีคุณค่าและสำคัญมีคุณภาพในการตัดที่แตกต่างกันนะครับอยากจะยกราคาระดับราคาแล้วก็ทำให้ลูกค้าติดใจเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้อยู่ในคอร์ส SuperOperator ที่ Wongtanawoot จะสอนให้กับโอเปอเรเตอร์ของเราทุกคนที่ใช้เครื่องตัดเลเซอร์จาก Sheet Metal Solution Center by Wongtanawoot นะครับยังไงใครที่สนใจอยากจะเรียนสมัครเข้ามาได้นะครับมีความรู้เท่าไหร่เปิดเผยให้หมดเลยครับเพื่อให้พวกเราทำเงินทำงานสร้างคุณค่าและทำให้สังคมอุตสาหกรรมของเรานั้นเติบโตและยิ่งใหญ่นี่คือ Sheet Metal Solution Center เราคัดสรรแต่วิศวกรรมที่ทำให้คุณ ชนะเท่านั้น